วันนี้จะมาทำอะไรคะ
ทำหมู
ยำปลาหมึกค่ะ
ยำปลาหมึกค่ะ
ยำปลาหมึก
ยำปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึก
ยำปลาหมึก
ปลาหมึก
ปลาหมึก
โอ้ นี่ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะ ลงมือทำกันได้เลยค่ะ
ค่ะ
ใส่อะไรก่อนดีก่อนคะ ใส่น้ำปลา
น้ำปลา
อ่าใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ โอเค ใส่น้ำตาลนะคะ เอาว่างเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ใส่น้ำตาลในเอ่ย อ๋อ ใส่พริกก่อนละคะ มีอะไรคะ มีพริกป่นกับพริกสด โอเค แล้วใส่เลยคะ นี่เขาเรียกอะไรคะ น้ำอะไร
น้ำนูน
น้ำตาล
น้ำตาล
โอเค อันนี้เป็นอะไรคะ น้ำน้ำซุปไก่
น้ำซุปน้ำซุปไก่
ค่ะ
อ้าวไปเห็น น้ำอันนี้
ใส่เลยเลยค่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ โอ้ ใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้หนูก็เอานี่ละช้อนสิลูก น้ำพริกเผาอันนี้เขาเรียกน้ำพริกเผา ใส่ให้หมดเลยค่ะ ใส่น้ำมะนาวค่ะ
น้ำมะนาวค่ะ
หอมใหญ่ค่ะ
ใหญ่ค่ะ
หอมหัวใหญ่
Wow, that's too much.
อ้าว
Could you bed?
ไอ้อย่างมันติดกับเจ้า
อี
อ๋อ เอาจ้อน เอาเอาจ้อน
เกิดอ้ากระโดดกระโดดเด
อ่า
อันนี้
ต้นหอม
ต้นหอม โอเคใช้แล้ว
ใส่ต้นหอมเลยนะคะ โอ้
Smooth
แล้วนี่เขาเรียกอะไรคะ มะนาว
มะนาว
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ใช่ไหมคะ มีสีมะนาวกับเอ่อ มีสีสีอะไรคะ สีเขียวกับสีเหลือง
มะนาว
แล้วอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ สีสี orange สีส้ม
ส้ม
แครอทใช่ไหมคะ
แครอทค่ะ
โอ้ อันนี้อะไรคะ ผงชูรส
ชูรส
ใส่กี่ช้อนคะให้แม่ สองช้อนพอนะลูกเดี๋ยวเยอะไป ใส่ปลาหมึกแล้ว โอ้ สนุกกระเจ้า ช่วยอะไรคะ
ช่วยติดตาม
อันวิกา Channel
อันนี้ก็ Channel ค่ะ ช่วยกันค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊าย
ชิมกันค่ะ ว่าฝีมือลูกเป็นยังไงบ้างลูกสาว อืม
แม่นี่
อืม อร่อยมาก
So sour. Mommy, this is so sour.
อืม
Yeah.
อืม อร่อยมากเลยค่ะ อืม รสชาติจัดจ้านได้ใจจริงๆเลยค่ะ อืม อืม ดูสิคะ อืม หาน้ำกินเยลลี่เปรี้ยวค่ะ หาน้ำกินเยลลี่เปรี้ยวอะ กินยำไม่ได้ค่ะทำให้แม่ อืมอือดูสิยำลูกทำให้แม่กิน อืม อืม อร่อยแซ่บมากเลยค่ะ อืม อืม รสชาติใช้ได้เลยค่ะเด็กทำ อืม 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 อร่อย
Give me this.
เก่งจังเลยขอบคุณนะคะที่ทำให้แม่